วันนี้นะครับทุกคนผมอยากจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากสำหรับ dev ทุกคนเลยนะครับ ก็พอดีว่าผมเนี่ยเชื่อว่าหลายๆ คนที่เขียนโค้ดนะก็น่าจะมีความรู้สึกแบบว่าอยากจะเก็บโค้ดนะครับ เพราะว่าบางทีเราเนี่ยอยากจะเอาไว้ใช้ในอนาคตใช่ไหมนะครับผมแล้วเราขี้เกียจที่จะไปตามหาว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งจริงๆ ผมจะใช้วิธีหนึ่งที่จะนิยมใช้เหมือนกันก็คือผมจะมีการ bookmark ไว้นะครับ แต่ว่าการ bookmark เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ใช่ไหมนะครับที่เราสามารถ bookmark ไว้ได้นะ แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงว่ามันเป็นโค้ดล่ะแน่นอนว่าโค้ดเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเก็บแล้วเอามาใช้ซ้ำได้นะครับ มันก็จะประหยัดเวลาได้เยอะเลยใช่ไหมนะครับ ก็ไม่ต้องไปตามหาแบบ search ตามเว็บอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือเป็น snipsave.com เว็บนี้เลยนะครับ ก็นี่ฮะ the simple and easy interface to store your code นะครับ ซึ่งการใช้งานก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเลยว่าใช้งานยังไงนะครับก็อันดับแรกครับ ทุกคนสามารถมาสมัครสมาชิกนะ แต่นี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะ sign in เข้าไปนะฮะโอเคครับนี่ฮะพอ sign in เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับหน้านี้นะครับนี่ผมได้ทำการเก็บโค้ดไว้แล้ว เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาไว้ดูนะครับเผื่ออนาคตแบบว่าเราลืมว่ามันทำยังไงเนี่ยผมก็เซฟนี่เราสามารถกดคลิกมาดูได้นะ อันนี้ผมพามาดูก่อนเห็นป่ะนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างโค้ดที่เราเก็บไว้แบบนี้นะครับผมโอเคนะเนี่ยสามารถกด show line numbers สามารถกด wrap text ได้นะแล้วก็ copy ไปใช้ได้ ถ้าเราอยากจะเอาไปใช้งานนะครับแต่ทีนี้นะครับพามาดูวิธีการใช้งานนะครับ จริงๆก็ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ทุกคนสามารถมากดตรงนี้create snippet นะครับ กดปุ๊บนี่เขาก็จะมีให้เราสามารถใส่ title ได้อย่างเช่น ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเขียนว่าเป็น HTML structure นะครับโอเค แล้วตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกภาษานะครับ ก็เนี่ยมีเยอะมากๆนะภาษานะครับ จริงๆก็ถือว่าครอบคลุมเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปว่า HTML นะครับโอเค ทีนี้ด้านล่างตัวนี้เราก็ใส่โค้ดนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมมีโค้ดตรงนี้สมมุติผมจะเอาในส่วนของตัว nav ตัวนี้มานะครับ เอามาใส่ลงไป ปึ้งเห็นไหมแล้วก็อาจจะจัดระเบียบนิดนึงนะครับ โอเคนะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีในส่วนของโฟลเดอร์ตรงนี้จริงๆเราก็กำหนดตามนี้นะ privacy นะครับก็เป็น public แล้วก็สามารถกำหนดใส่แท็กได้อย่างเช่นเป็น HTML นะครับโอเค ก็แค่นี้เห็นไหมใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับปุ๊บนี่เห็นป่ะพอกด save ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแสดงตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยพอเราจะมาดูโค้ดเราก็คลิก view snippet ตรงนี้เลยมันก็จะลิงก์มาที่หน้านี้เห็นไหมนะครับ ก็สามารถดูโค้ดแล้วก็ copy เอาไปใช้งานได้เห็นป่ะนะครับว่าคือสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยด้านซ้ายมันก็จะมีภาษาที่เราบันทึกโค้ดใช่ไหมเราก็สามารถกดคลิกดูตามนี้ได้เลยเห็นป่ะมันก็จะขึ้นตัวอย่างโค้ดที่เราเนี่ยเคยบันทึกไว้นะครับผมโอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการแก้ไขนะครับเดี๋ยวผมกลับมาที่ dashboard มันก็จะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหมนะครับนี่เราสามารถกดคลิกมาปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้าแก้ไขตรงนี้นะครับ จริงๆก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ตรงไปตรงมามากเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็สามารถกดลบนะครับ จริงๆเว็บไซต์เนี่ยมันใช้ฟรีนะ แต่ว่ามันจะมีรูปแบบที่มันเป็น เสียเงินด้วยนะครับนี่มันจะมีราคานี่ฮะ ถ้าแบบ Plan Pro เนี่ยมันก็จะมีนี่สามารถเข้าถึงฟีเจอร์ของ SnipSave ได้หมดนะครับ Access to SnipSave AI Buttons นะครับUnlimited Snippets นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ตัว Pro นะครับ 5 เหรียญต่อเดือน แต่จริงๆตัวฟรีเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ใช้งานแบบได้เลยนะ เพราะว่าเนี่ยเราสามารถเก็บได้เป็นพันเลยนะครับนี่แชร์โค้ดเป็นลิงก์ได้นะครับ แล้วก็มีภาษาที่เขา support ประมาณ 130 กว่าภาษาเลยนะครับ จริงๆ plan ฟรีก็โอเคแล้วนะครับนี่แหละก็เป็นเครื่องมือนะครับที่อยากจะมาแนะนำทุกคนให้รู้จักนะ เพราะว่าผมเชื่อว่า dev หลายๆ คนเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาตรงนี้ก็คือบางทีเราไปเจอแบบโค้ดอะไรบางอย่างที่เราอยากจะเก็บไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะได้ใช้ใช่ไหมนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆมันจะมีวิธี การ bookmark แบบนี้เห็นไหมอันนี้ผมก็ bookmark ไว้เหมือนกันเห็นป่ะนะครับ เพราะว่าเราไปเจอแบบวิธีแก้ปัญหานะครับเนี่ยเวลาเราเขียนโค้ดไปเจอปัญหาปุ๊บเรา search แล้วทีเนี้ยเอ้ยเราไปเจอว่าไอ้วิธีเนี้ยมันช่วยแก้ปัญหาได้เห็นไหมเราก็บันทึกเป็น bookmark เป็นเว็บไซต์ไว้นะครับ แต่ก็อันเนี้ยเป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บเป็นชุดของโค้ดนะนะครับเนี่ยอย่างเช่นเก็บเป็นส่วนของเนี่ยโฮมเพจนะครับเป็น JavaScript อะไรพวกนี้ก็อย่างเนี้ยที่ผมให้ทุกคนดูนะครับเนี่ยบางทีเราไปเจอโค้ดมาแล้วเราอยากจะมาดูเอามาเก็บไว้ศึกษาว่ามันอะไรยังไงนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นวิดีโอที่นี่แหละอยากจะมาแนะนำเว็บไซต์นี้นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆสำหรับ dev ทุกคนเลยนะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ